สนุกจัง เล่นที่บ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูแพรอีกแล้วนะคะ กับช่วงสนุกจังเล่นที่บ้าน วันนี้ครูแพรก็จะพาเด็กๆมาเล่นสนุกอีกแล้วค่ะ โดยวันนี้เราจะทำ
ไม้จิ้มฟันแสนสนุกค่ะ
อุปกรณ์ก็ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถหาได้ที่บ้านเลยก็คือ นี่ค่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะ เด็กๆลองหาไม้จิ้มฟันที่บ้านของตัวเองดูนะคะครูแพรคิดว่าหลายๆบ้านต้องมีติดบ้านไว้แน่ๆเลยค่ะ 2 ก็คือนี่เลยค่ะ ดินน้ำมัน คุณครูแจกเด็กๆไปแล้วคนละ1ก้อนใช่ไหมคะ เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เตรียมไว้หลายๆก้อนเลย เรามาปั้นกันเลยนะคะ นี่ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้เลย ถ้าดินน้ำมันของใครเริ่มจะแข็งแล้ว เด็กๆก็ต้องออกแรงนวดเยอะๆหน่อย ใช้มือคลึงนะคะ เด็กๆทำก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ต้องทำก้อนใหญ่มาก ปั้นเลย ปั้นไปพร้อมๆกับคุณครูแพรเลยก็ได้นะคะ เด็กๆ ยิ่งทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เด็กๆทำได้กี่ก้อนแล้วคะ เร็วๆแข่งกันนะคะ ใครจะทำได้เยอะที่สุด นะคะ ตอนนี้ครูแพรก็ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็เตรียมไม้จิ้มฟันของตัวเองขึ้นมาแบบนี้เลย เด็กๆเห็นไหมคะ ไม้จิ้มฟันจะมีส่วนที่มีความคมใช่ไหมคะ ตรงนี้เด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเอากรรไกรตัดออกให้ก่อนก็ได้ หรือเด็กๆอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษในขณะที่ต่อโมเดลนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เด็กๆหยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมานะคะ แล้วนำดินน้ำมันกลมๆแบบนี้เสียบเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปเสร็จแล้วเด็กๆก็หยิบไม้จิ้มฟัน ชิ้นต่อไปมาต่อค่ะ ต่อแบบนี้เลย เด็กๆอยากต่อเป็นอะไร ก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ครูแพรจะต่อเป็นหอคอยสูงๆเลย อ้าว ตอนนี้ครูแพรได้1ชั้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ ต่อไปเรื่อยๆ อยากได้สูงแค่ไหนเด็กๆก็ต่อได้เลย นี่ แล้วครูแพรก็ใช้ดินน้ำมันเป็นตัวเชื่อมอีกค่ะเด็กๆ ครูแพรจะเชื่อมทั้ง4มุมเลยนะคะ นี่ เด็กๆจะต่อเป็นรูปทรงไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนที่คุณครูต่อก็ได้ ทำแบบนี้ เป็นยังไงคะเด็กๆ ตอนนี้ครูแพรต่อหอคอยได้สูงเลยนะ ของเด็กๆได้สูงเหมือนครูแพรไหมคะ เด็กๆไม่ต้องทำเป็นทรงสูงแบบครูแพรก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถที่จะทำให้มันกว้างๆใหญ่ๆก็ได้ เด็กๆจะต่อเป็นบ้านก็ได้ ต่อเป็นตึกสูงก็ได้ ต่อเป็นอะไรก็ได้ตามจินตนาการได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆ หอคอยของครูแพรก็เสร็จแล้ว แล้วเด็กๆล่ะคะ ต่อออกมาเป็นรูปอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูแพรดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย